สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยค่ะชาวไร่อ้อยบุกร้องตาชั่งลอยมาก่อนถึงโรงงานทำให้รถติดคิวยาวไม่กล้าจะวิ่งผ่านนะคะเจ้าหน้าที่บอกทำตามหน้าที่เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างทำไมตาชั่งถึงได้ลอยมาก่อนถึงโรงงานนั่นเองค่ะเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2567 นะคะก็มีการรายงานที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองบัวลำพูนางละมุนนะคะตัวแทนชาวไร่อ้อยจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะโดยผ่านศูนย์ดำรงธรรม เรื่องการตั้งด่านจุดสกัดตรวจน้ำหนักรถบรรทุกนะคะสืบเนื่องเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ได้มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบน้ำหนักนำตาชั่งลอยมาตั้งนะคะที่บริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลนากลางอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะทำให้รถบรรทุกพ่วงนะคะและก็รถบรรทุกอ้อย ไม่กล้าที่จะวิ่งผ่านและจอดบริเวณไหล่ทางทำให้รถติดยาวหลายกิโลค่ะก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่สัญจรไปมาและทำให้รถอ้อยซึ่งจะบรรทุกอ้อยเพื่อไปขายที่โรงงานก็ต้องผ่านจุดดังกล่าวค่ะและไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นั่นเองโดยหนังสือร้องเรียนนะคะได้ทวงถามถึง MOU ของหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีการเซ็นร่วมกันนะคะผ่อนปรนการใช้ถนนในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอ้อยและก็พืชผลทางการเกษตรยังใช้ได้อยู่หรือไม่หากใช้ได้อยู่นะคะทำไมยังมีการตั้งด่านและก็ตั้งด่านจุดตรวจนี้ ทำทุกพื้นที่หรือไม่หรือเข้มงวดเฉพาะจังหวัดหนองบัวลำพูและตั้งจุดตรวจในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เลิกเรียนคนเลิกงานก่อให้เกิดจราจรติดขัดหนักอย่างมากซึ่งจากการสอบถามนายนพดลนะคะนายช่างโยธาชำนาญงานหัวหน้าสถานีตรวจสอบน้ำหนักยานพาหนะหนองบัวลำพูขาออกนะคะได้แจ้งกับ สื่อนะคะว่าสืบเนื่องจาก ได้มีผู้ร้องเรียนไปที่ call center 1586 นะคะของกรมทางหลวงเปิดช่องทางการสื่อสารกับภาคประชาชนเพื่อทราบข้อมูลและก็แจ้งว่ามีรถบรรทุกหินน่าจะบรรทุกเกินขนาดนะคะกว่ากฎหมายกำหนดวิ่งผ่านบริเวณจุดดังกล่าวทำให้ด่านตาชั่งลอยนะคะ จึงต้องมาตั้งตรงนี้นะคะ และก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ทำตามหน้าที่ทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาจะละเว้นก็ไม่ได้ค่ะโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะรับหนังสือร้องเรียนจากผู้แทนสมาคมชาวไร่อ้อยนะคะกรณีได้รับผลกระทบจากการตั้งด่านจุดสกัดตรวจน้ำหนักรถบรรทุกค่ะมีการประชุมร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ ปลัดนะคะจังหวัดหนองบัวลำพูนายช่างโยธาชำนาญงานหัวหน้าสถานีตรวจสอบน้ำหนักยานพาหนะหนองบัวลำพูนายกสมาคมชาวไร่อ้อยหนองบัวลำพู ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมนะคะ และก็แกนนำประชาชนในเขตอำเภอนากลางค่ะ กรรมการบริหารจังหวัดนะคะ ผู้แทนอำเภอพรรคประชาชนพร้อมกับสมาชิกด้วยค่ะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้มีการประชุมหารือร่วมกันนะคะ และก็ในที่ประชุมได้ข้อสรุปว่าต่อจากนี้นะคะ หากจะมีการตั้งด่านตรวจน้ำหนักในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู จะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนร่วมประชุมเพื่อรับทราบแผนการปฏิบัติงานตลอดจนรับฟังข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนค่ะ เพื่อให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปตามระเบียบ และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับประชาชนโดยภาพรวม ซึ่งในวันนี้นะคะได้มีสมาชิกของพรรคประชาชนได้เข้าร่วมสังเกตการยื่นหนังสือ โดยจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อที่ประชุมพรรคประชาชน และจะนำไปตั้งกระทู้ถามในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะ และนี่ก็คือความชัดเจนนะคะ ในการประชุมหารือข้อสรุปที่บอกว่าตาชั่งลอยมาก่อนโรงงานนั่นเองค่ะ